วิธีผ่าตัดขดลวดนะครับ เพื่อไปทำ generator ปั่นไฟ แล้ววันนี้ผมก็ไอชุดนี้นะครับ คือผ่าตัดเสร็จแล้ว ก็เลยเอาสายไฟมาจำลองแทนนะครับ เพื่อจะตัด ตัดแล้วก็ต่อให้ดูนะครับว่าทำยังไง เดี๋ยวเริ่มแรกเราก็มาดูจุดนี้นะครับ จุดตรงซ็อกเก็ต <coughs> ทางโรงงานเขาทำมานะครับเนี่ย ลวดทองแดงเขาจะจำกันไว้ตรงนี้นะครับ เนี่ยทั้งสามขดมันจะจำกันตรงนี้ เห็นไหม มันเป็นเหมือนอ่ะเหมือนตะกั่วหรืออะไรไม่รู้นะ ลวดทั้งสามเส้นสามขดนี่นะครับ เขามาจำเริ่มต้นตรงนี้เลยนะครับ ตรงช่องนี้นะครับ ลวดจะไม่มาถึงฝั่งนี้นะครับ มันจะเริ่มจากตรงนี้แล้ววนมาทวนเข็มนาฬิกามาฝั่งนี้เลย ทวนมาจนเนี่ย ทวนเข็มมาฝั่งนี้ ก็มาถึงตรงเนี่ยจุดจุดที่เขาต่อ จุดที่เขาต่อใช้งานนะครับตรงนี้ ทีนี้การนับนะครับ เราก็จะนับจากจุดนี้นะครับ จุดนี้ เราสังเกตดูช่องตัวนี้ครับ ลวดมันจะไม่ต่อนะสองขดเนี่ยนะ มันจะเริ่มต้นจากขดนี้ก็พันมาฝั่งนี้เลย <coughs> นะครับ แล้วก็ดูเนี่ยตรงใกล้ๆเนี่ย ตรงซอกนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้เลย แล้วดูให้ดีๆนะครับ ลวดมันจะไม่ต่อกันครับสองสองสองขดนี้นะครับ มันจะเริ่มจากตรงนี้ครับพันจากนี้พันทวนเข็มนาฬิกามาฝั่งนี้เลย นี่คือผมเอาสายไฟที่เป็นเปลือกนะนะ จริงๆผมผ่าตัดเสร็จแล้วแต่ผมขี้เกียจรื้อใหม่ เพราะว่าเชื่อมบัดกรีตะกั่วไปแล้ว <coughs> เนี่ยผมจะนี่ครับผมเขียนตัวเลขเอาไว้หนึ่งหนึ่งก็เริ่มตรงนี้หนึ่งหนึ่งตรงที่ผมพันอันเนี้ยนะนะตรงจุดจุดเริ่มต้นของเขาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองทีนี้ <coughs> ก็จะมาถึงจุดสิบสองมันอยู่ตรงนี้นะครับ ผมขีดเอาไว้ตรงนี้สิบสองสิบสองก็ถึงถึงขดนี้พอดีนะ ทีนี้ผมก็จะมาตัดตัดเนี่ย ผมเอาเปลือกนี้มาจำลองเป็นสายไฟนะ เป็นลวดทองแดง มาจำลองแทนลวดทองแดง แล้วก็จะตัดให้ดูว่า เวลาตัดเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเอาครีมมาก่อน ฝั่งนี้มันจะเป็น สิบ สิบกับสิบสามนะครับ ลวดมันจะโยงกันอยู่ ลวดสีเขียวนะครับสีเขียวนะ พันไว้สีเขียว สิบใช่ไหมสิบเนาะมันจะ ข้ามมาข้ามมาข้ามมามาถึงนี่ขวดสิบสามนะเนี่ย เปลือกเนี่ยเส้นสีเขียวเนี่ยเขียวตรงนี้ <coughs> มันจะ มาจากขวดนี้นะสีเขียวนะนี่สีเขียว ข้ามมาข้ามมาถึง จากสิบมาสิบสาม ครับสิบมาสิบสามแล้วก็จะตัด แบ่งครึ่งระหว่างสิบกับสิบสามนะครับ เส้นสีเขียวก่อนนะเส้นสีเขียวก่อน เดี๋ยวจะให้ดู สิบกับสิบสาม สิบกับสิบสามแล้วก็แบ่งแบ่งครึ่งตรง เนี้ย สิบกับสิบสามตรงกลางมันอยู่แล้วก็ตัดสีเขียว ตัดสีเขียวปุ๊บเนี่ยตรงเส้นตรงเนี้ยเดี๋ยวครีมตัดกัน ไม่ถนัดนะจับโทรศัพท์มือถือ ถ่ายมือเดียว ตัดตรงนี้ กึ่งกลางระหว่างสิบเอ็ดกับสิบสองเนี่ย ครีมตัดจึ๊บเนี่ย พอเราตัดขึ้นมาปุ๊บมันจะได้เป็นเงื่อนสอง สองข้างแบบเนี้ย ตัดขึ้นมาแล้วสีเขียวนะครับ ขดที่สิบกับขดที่สิบสาม เนาะ ตัดขึ้นมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนไม่ตัดมันก็จะอยู่แบบนี้ พอตัดขึ้นมาแล้วปุ๊บขึ้นมาเนาะ ยกขึ้นมามันจะเป็นแบบนี้ นี่ สีเขียวผ่านไปนะนะ ทีนี้ก็จะเป็น ขดต่อไปคือสีฟ้า สีฟ้าก็จะอยู่ สิบเอ็ด สิบเอ็ดกับสิบสี่นะครับสิบเอ็ดกับสิบสี่ สิบเอ็ดกับสิบสี่แล้วก็จะมา ตัดระหว่างตรง สิบสองกับสิบสามนะตรงกลางตรงนี้นะตรงกลางนะ สีฟ้า เส้นสีฟ้านะ เอาครีมตัด ตัดชึบนี่นะนะ ยกขึ้นมาสีฟ้า ยกขึ้นมาสีฟ้ามา สีเขียวได้แล้วสีฟ้าได้แล้วนะครับ ตรงนี้มันเป็นคนละชุดกันนะเนี่ยตรงขีดเอาไว้ตรงนี้นะคนละชุดกันนะ เพราะว่านับมาจากฝั่งโน้นมาถึงตรงนี้สิบสอง นี่คืออีกชุดหนึ่งนะชุดหนึ่ง เนี่ยตรงเนี้ยผมขีดไว้นี่นะชุดหนึ่งนะ เดี๋ยวเหลือสีน้ำตาลสีน้ำตาลนะ <coughs> สีน้ำตาลจะอยู่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าแล้วก็จะมาตัด ระหว่างตรงกลางสิบสามกับสิบสี่ ตรงกลางมันนี้สิบสามกับสิบสี่ เนี่ยสิบสามกับสิบสี่ สีน้ำตาล สิบสามกับสิบสี่ตัดสีน้ำตาลปุ๊บ เนี่ย ก็จะ ขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับ นะ เนี่ยสีเขียว สีฟ้าสีน้ำตาลมันก็จะเป็นแบบนี้ ดูชัดๆก่อน นะครับ ตรงนี้เนาะแบ่งแบ่งขด สิบสองใช่ไหมเราลองมาแบ่งตรงนี้ สิบสองขดฝั่งนี้ฝั่งนี้สิบสองแล้วนับมาจากตรงนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเนี่ยเนี่ยเป็นชุดหนึ่งแล้วนะ เนี่ยฝั่งนี้จะเป็นชุดหนึ่งแล้วนะ ครับเนี่ยเป็นชุดหนึ่ง พอเราตัดออกมาอย่างเงี้ยมันจะได้เป็นแบบเนี้ย หนึ่ง สองสาม นะสีน้ำตาลเส้นหนึ่ง สีน้ำตาล สีเขียวฟ้าน้ำตาลนะ ส่วน ชุดต่อไปนะครับอันนี้ชุด มันก็เนี่ยนะครับไอตัวเริ่มต้น ตรงนี้เราก็มัดมัดรวมกัน อันนี้สมมติเป็นลวดทองแดงนะครับแล้วก็ ขูดขูดแล้วบัดกรีเข้าหากันนะครับ ระหว่างเนี่ยครับสิบสามสิบสี่สิบห้านะครับเนี่ย จำรวมกันนะ เนี่ย เขียว เขียวฟ้าน้ำตาลนะ แล้วก็มา จำรวมกันมัดตรงสามสามสามเส้นสามเนี่ย เขียวฟ้าน้ำตาลแล้วก็มัดจำรวมกันอย่างเงี้ยมัดจำรวมกัน จำรวมกันนะครับสิบสามสิบสี่สิบห้านะ จำรวมกันแบบนี้สามเส้น ส่วนไอตัวสิบ สิบเอ็ดสิบสองนะครับเขียวฟ้าน้ำตาลฝั่งนี้ที่ ที่เราตัดออกจากฝั่งนี้เมื่อกี้นะครับมันเป็น จริงๆที่แรกมันต่อเข้าหากันเราตัดมันก็จะเป็น อีกชุดหนึ่งนะครับอีกชุดหนึ่งของไฟนะ ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ จุดเริ่มต้นเขาก็เขาก็มัดรวมกันมาแล้วตอนที่เขาทำมาจากโรงงานใช่ไหมตรงเนี้ยจุด สามเส้นนี้เขามัดรวมกัน อ่าน้ำตาลฟ้าเขียวเนี่ยเขียวฟ้าน้ำตาลเนี่ยมัดรวมกัน มัดรวมกัน คือเราจำเราบัดกรีก็หากันนั่นแหละนะครับ ทีนี้ส่วนเขียว เขียวฟ้าน้ำตาลแล้วก็เอาสายไฟมา กันนะไม่ค่อยถนัด เดี๋ยวนะ ลวดสายไฟมันนั่นกัน ผมจะเอาเฟสที่หนึ่งก่อนนะ สีเขียวเฟสที่หนึ่งสีฟ้าเฟสที่สอง สีน้ำตาลเฟสที่สาม ผมก็จะต่อเฟส เฟสแรกก่อนนะ เฟสที่หนึ่งคือเราต้องนับจากสีเขียวไปสีเขียว สีฟ้าสีน้ำตาล เขียวหนึ่ง ฟ้าเฟสสองน้ำตาลเฟสสาม แล้วก็ ผมจะต่อเฟสหนึ่งก่อนนะ ผมจะเอาสายไฟสีแดง ต่อเข้ากับสีเขียว ไม่มีมือวางกล้อง เดี๋ยววางกล้องกัน นี่ครับเอาเส้น เส้นนี้คือเราจะเอาไปใช้งานนะครับ สีแดงเนี่ย เรามาต่อกับเฟสที่หนึ่ง สมมติว่า จำรวมกันบัดกรีตะกั่วนะมันจะทำแบบนี้อ่า ครับเนี่ย ที่หนึ่ง ใช่ไหม เฟสที่หนึ่งต่อแล้ว เดี๋ยวจะเอาสีฟ้ามาต่ออีกอ่าสีฟ้า <coughs> สีฟ้าก็คือ สีฟ้าเฟสที่สองอันนี้น้ำตาลนะ สีฟ้าเฟสที่สอง กินจะมาต่อ ต่อเข้าเฟสที่สองปุ๊บ แล้วก็วนวนไปตามขดเนี่ย วนเข้าไปตามนี่นะวนไปตามวงเนี่ยนะ แล้วก็เอาเคเบิลเลืออะไรก็ มามัดมัดมัดไปตรงเนี้ยนะครับตามขดลวดนะครับ เก็บมาให้มันขึ้นมาเยอะ เวลาโรเตอร์มันหมุนมันจะได้ไม่โดนนะ เฟสที่หนึ่งสีเขียว ชุดอื่นเราก็ทำเหมือนกันครับ ให้ดู ชุดแรก ชุดแรกเป็นตัวอย่างก่อน ชุดแรกเป็นตัวอย่างก่อน เราก็วน เหมือนกันนะครับ ส่วนส่วนขดต่อไปขดต่อไปนะครับ ขดต่อไปเริ่มแล้วก็ เขียว ฟ้าน้ำตาลแล้วก็มัดรวมกัน มัดรวมกันแบบนี้นะครับคือพูดง่ายๆว่าจำเข้าหากันนะ จำเข้าหากัน ส่วนเขียว เขียวฟ้าน้ำตาลนะครับ เขียวเฟสหนึ่ง สีฟ้าเฟสสองสีน้ำตาลเฟสสามแล้วก็ต่อ ต่อเฟสหนึ่งไปแล้วก็วนไปไปขดที่สอง ไปขดที่สามนะครับแล้วก็มาลงตรงนะมารวมกับจุดนี้ แล้วผมจะถอดตั้งให้ดูนะ แบบนี้นะครับ พอเรา วนมาถึงตรงนี้นะ เฟสที่หนึ่งเมื่อกี้สีเขียวใช่ไหมเนี่ยสีเขียวนะครับสีเขียว วนมาวนวนวนมามาขดที่สองชุดที่สอง แล้วก็มาชุดที่สามนะครับแล้วก็มาลง ตรงเนี้ยนะครับ นี่เฟสที่หนึ่ง ที่เราจะไปใช้งานนะครับ เฟสที่สอง เฟสที่สองคือสีฟ้าเนาะสีฟ้านะครับสีฟ้าเนี่ย แล้วก็ต่อเหมือนกันนะครับ ต่อ เนี่ย ที่จริงผมทำไปแล้วเนี่ยสีแต่สายไฟมันเป็นสีเดียวกันเนาะ ก็เลยดูไม่ค่อยออก นะครับดูใกล้ๆมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะ นี่สีเขียวสีเขียวเฟสหนึ่งก็มาจำเข้าตรงตรงนี้ เฟสที่สองมา วนเข้ามาตรงนี้อ่าแล้วก็มาเข้าจุดที่สองผมงอตรงนี้งอเข้ามาตรงนี้ ส่วนเฟสที่สามนะ มาก็มาจำเข้าตรงนี้แหละอืมเฟสที่สาม อย่าสลับกันนะครับหนึ่งหนึ่งก็เข้ากับหนึ่ง สองก็เข้ากับสองสามเข้ากับสาม นะครับ ส่วน ตรงเนี้ยนะตรง หัวลวดที่เขาทำมาจากโรงงานแล้วก็จำกันทุกชุดนะครับ เนี่ย เห็นจะเห็นว่าลวดตรงนี้นะว่าจำรวมกันทั้งสามเส้นเลยนะ ทั้งสามเส้นเขามารวมกันนะจุดจุดเริ่มต้นนะจุดเริ่มต้นตรงนี้ ขดที่หนึ่งขดที่สองขดที่สาม แต่ปลายสายมันจะมารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง พอถึงสิบสองนะครับ ชุดหนึ่งอยู่อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเอาปากกาวางไว้นะ ตรงเนี้ยขั้นตรงเนี้ย มันก็จะมี เฟสหนึ่งสีเขียว เฟสสองสีฟ้าเฟสสามสีน้ำตาลนะสีน้ำตาล แล้วก็ต่อเฟสหนึ่ง แล้วก็ต่อแล้วก็วนไปต่อกับกับชุดอื่นนะครับก็ทำเหมือนกัน ทำเหมือนกันกับตัวนี้นะ เนี่ยตรง สิบสามสิบสี่สิบห้าแล้วก็มัดรวมกันจำรวมกัน จำรวมกัน สิบสามสิบสี่สิบห้าจำรวมกันเนี่ยน้ำตาล ฟ้าเขียวเนี่ยมัดรวมกัน บัดกรีรวมกันไปเลยนะครับสามเส้น ทำให้เหมือนตัวนี้นะครับทำให้เหมือนตัวนี้ ครับ ชุดนี้มันจำรวมกันตรงนี้พอปลายสายมามันจะเป็น สิบสิบเอ็ดสิบสองมันจะมีเงื่อนตรงเนี้ยหนึ่งเขียวสองฟ้าสามน้ำตาลเนาะ ครับนี่ มันก็จะเป็นแบบนี้